ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ เนสนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เนสคนธรรมดานะครับ วันนี้เราจะพาปลอมตัวเป็นเซลล์โครงการนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่โครงการ Lake Forest นะครับ ราชพฤกษ์ตัดใหม่ สำหรับหลังแรกที่พาไปดูนะครับ ชื่อว่าลูเซนนะครับ เป็นหลังรองใหญ่สุดของโครงการนะครับ ไป นี่ชื่อว่าลูเซนนะครับ หลังนี้เลย นะครับ ลูเซนนะครับ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ 30.5 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ลูเซน บ้านตัวอย่าง แต่เราเข้าไปดูไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์ทางโครงการ อันนี้ก็ สำหรับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็มาซื้อกันได้ครอบครัวบ้านหลังนี้ ต่อไปเราจะพาไปดูลาเวนเดอร์นะครับ หลังใหญ่ที่สุดในโครงการ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ หลังใหญ่ที่สุดในโครงการ ชื่อว่าลาเวนเดอร์นะครับ 52 ตารางวา 156 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ 2 ที่จอดรถ เราก็จะพาไปดูหลังโครงการนะครับ นี่ พาดูรอบๆแล้วกันนะครับ เพราะเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้จริงๆ พาไปดูรอบๆบ้านนะครับ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างดูรอบๆได้เลย สำหรับลูกค้าที่อยากจะเพิ่ม ฟังก์ชันนั่งเล่นก็สามารถทำตามที่ โครงการเขาทำให้ได้ก็ได้ นี่ ไว้สำหรับลูกค้าที่สามารถนำมา นั่งจิบน้ำชาหรือกาแฟอะไรอย่างนี้ได้
ต่อเติมนี้บอก
ใช่ แบบลาเวนเดอร์จะมีต่อเติม ส่วนห้องนอนที่ 4 นะครับ อันนี้ หรือทำเป็นห้อง นั่งเล่นหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าจะสนใจทำเลย โอเค เอาละครับสำหรับหลังเล็กสุดในโครงการนะครับ เริ่มต้นที่ลิลลี่นะครับ พื้นที่รอบบ้านนะครับอยู่ที่ 38.1 ตารางวานะครับ 133 ตารางเมตรนะครับ สำหรับห้องนอนมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ แล้วก็หลังต่อไปเป็นลอเรนนะครับ บ้านแฝดเหมือนกันนะครับ พื้นที่อยู่ที่ 38.1 ตารางวานะครับ 150 ตารางเมตรนะครับ สำหรับฟังก์ชันก็มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ รายละเอียดทั้งหมดโครงการก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.79 นะครับราคาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดในโครงการนะครับ อยู่ที่ 85 ไร่นะครับจำนวนยูนิตก็อยู่ที่ 489 ยูนิตนะครับ ทั้งหมดในโครงการเลย โครงการชื่อว่า Lake Forest นะครับ ของ Perfect Property สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนะครับ ก็จะมีสวนหย่อมขนาดย่อยตามยิบย่อยในซอย ของโครงการนะครับ สามารถวิ่งเล่นหรือพา ครอบครัวมา นั่งเป็นปิกนิกก็ได้นะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็รั้วกั้นโครงการนะครับ จะอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ถนนหลักอยู่ที่ 12 เมตร ถึง 18 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีระบบคีย์การ์ดนะครับสำหรับลูกบ้าน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รั้วกั้นโครงการนะจะเป็นแบบไม้กระดกนะครับ นี่แบบนี้เลยบานกระดกอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีสัญญาณการขโมยนะครับ ให้ทุกหลังที่ซื้อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในหลังที่พามาดูนะครับ เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะครับ ชื่อว่าลาเวนเดอร์นะครับ ตัวจริงเลยนะครับ ที่จะพามาดู ที่ทางโครงการจะให้เลยเป็นแบบนี้เลย สำหรับประตูหน้าต่างนะครับ ทางโครงการก็จะให้เป็นประตูอลูมิเนียมสีขาวแบบนี้เลยครับ นี่ปิดได้ แล้วก็กระจกนะครับ จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะครับ ไปพามาดูในบ้านกันเลยดีกว่า นี่เป็นอันนี้เป็น living area นะครับ ตั้งแต่พื้นจะหลดเพดานนะครับความสูงอยู่ที่ 2.6 เมตรนะครับ แล้ว พื้นที่โครงการให้นะครับเป็น แกรนิโต้ขนาด 60 x 60 นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากดูตัวบ้านที่ทางโครงการ เป็นคนตกแต่งให้ก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูก็ได้ ปิ้งนี่ขึ้นให้ดู ทางโครงการก็จะให้เป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับอันนี้สำหรับตกแต่งเป็นห้องทำงานหรือห้องสำหรับดูหนังก็ได้แล้วแต่ลูกค้าที่จะสนใจจะทำนะครับ สำหรับห้องน้ำหรือห้องครัวก็เดี๋ยวพาไปดูนี่
จริงๆมันบอกตรงนี้ไหมว่า ตรงนี้ไม่ใช่แค่ living area อย่างเดียวยังทำ
ตรงนี้ก็ไม่ใช่ living area อย่างเดียวนะครับ จะทำเป็นโต๊ะอาหารตรงนี้ด้วยก็ได้ ตรงนี้จะเป็นแผนกเคาน์เตอร์บาร์นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารพวก โต๊ะว่างในขนาดประมาณ 6 ที่นั่งนะครับสำหรับครอบครัวใหญ่ก็จะมานั่งทานข้าวกันที่นี่ก็ได้ แล้วตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ทางโครงการก็จะให้ห้องครัวที่เป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย แต่จะไม่ได้ให้เคาน์เตอร์นะครับ ต้องมาบิวกันเองนะครับเคาน์เตอร์ แต่โครงการเขาจะให้เป็นระบบน้ำประปาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น sink hood สำหรับทำ อาหารพวกนี้
ที่บ้านเราก็เอาข้างมา
นะครับ แล้วพาไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำนะครับ ทางโครงการก็จะให้ของ เป็นของ พัตโต้นะครับ นี่ ใช่ครับของพัตโต้นะครับ
อยู่ข้างใน
กระจกก็จะให้กระจกบานใหญ่ขนาดนี้เลย เอาไว้ส่องได้เลย แต่ถ้าทำห้องน้ำใหม่ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับว่าจะทำหรือเปล่า ไป วันนี้ก็พาไปดูชั้น2กันดีกว่า ตรงนี้เป็นบันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ นี่ เริ่มจากห้องนอนเล็กกันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นห้องนอนเล็กขนาดห้องนอน2นะครับ เพดานจะสูงประมาณ 2.7 เมตรนะครับข้างบน ไประหว่างนี้ก็พาไปดูห้องนอน3ดีกว่านะครับ ไปสิ นี่อันนี้ห้องนอน3นะครับ ขนาดก็เข้ากับห้องนอน2เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่ ขนาดเท่ากันเด๊ะ ไประหว่างนี้ก็ไป ดูห้องนอนใหญ่กันดีกว่า ห้องนอน master นะครับ นี่ห้องนอนขนาดใหญ่ master bedroom ของเรานะครับ ทางโครงการก็จะให้ห้องนอนใหญ่ขนาดนี้เลย ใช่เพดานจะสูงแต่สำหรับ ที่โครงการเขาตกแต่งให้นะครับ ก็จะ drop ฝ้าลงมาหน่อยนึง ให้เป็น เรียบๆ
ลานจั่วของบ้าน
ใช่ รูปหน้าบ้านก็จะมีแบบบ้านทรงไทยกับบ้านทรงญี่ปุ่นนะครับ สำหรับราคาหลังนี้อยู่ที่ไม่แน่ใจว่าราคามันอยู่เท่าไหร่
น่าจะ5 ล้านกว่า
ใช่ครับประมาณ5.3 ล้านครับโดยประมาณ ไประหว่างนี้ก็ไปดูระเบียงวิวโครงการกันดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นวิวหลักของโครงการนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจมาซื้อก็จะเป็นแบบนี้เลย ที่จริง โครงการนี้ยังเป็นได้รับความเป็นส่วนตัวเยอะอยู่พอประมาณนึงเลย สำหรับห้อง master bedroom นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวของ ห้อง master อยู่นะครับนี่ ห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรมากมายแต่ก็สามารถใช้ได้ตามปกติอาบน้ำทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ กระจกก็ให้กระจกเหมือนกันหมดทุกห้องนะครับสำหรับห้องน้ำ
ไม่ได้ถ่าย
ระหว่างนี้ก็จะพาไปชมรอบๆบ้านกันนะครับ โอเคระหว่างนี้พามาชมรอบๆบ้านกันนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับร้านลาเวนเดอร์หลังนี้นะครับ มีเนื้อที่ประมาณ52ตารางวานะครับ156ตารางเมตร ต้นไม้ก็จะมีให้ประมาณนี้ทางโครงการให้มา 2-3 ต้นนะครับ ต้นไม้ นี่เลย อันนี้เป็นส่วนที่โครงการกำลังจะสร้างใหม่นะครับ ยังเป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่มีอะไรเหลือ สำหรับลูกค้าที่สนใจต่อเติมก็สามารถต่อเติมหลังบ้านเข้ามาต่อเป็นรูปตัว L ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ครัวไทยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ ชอบทำครัวหนักๆ ก็สามารถสร้างครัวไทยเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ ใช่บวกพื้นที่ซักล้างไว้ด้วยเลยนะครับฝั่งนี้ นี่ตรงนี้เลย สร้างมา ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของให้นะครับ นี่เลย ที่ของก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ที่โครงการเขาให้มานะครับ
หลังบ้านโคตรเย็นเลยแม่ สุดๆเลย
จะมาปิดคลิปที่หลังสำหรับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากรับชมแล้วก็ฝากติชมกันได้นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รับประกันความอากาศดีนะครับ ทางโครงการช่วงนี้ลมก็แรงหนักมากนะครับ ดูจากผมที่หัวได้นะครับ หัวฟูกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ